สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Magic Science พบกับดิฉัน นางสาวกุสุมาลย์ สอนสำโรง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนตากพิทยาคม วันนี้เราจะมานำเสนอการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของอากาศให้ทุกคนได้รู้กัน อากาศอยู่ในทุกพื้นที่ และอากาศประกอบด้วยแก๊สไนโตรเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สออกซิเจน นอกจากนี้ยังมีแก๊สอื่นๆอีกมากมาย ในทุกพื้นที่จะมีปริมาณอากาศแตกต่างกัน วันนี้เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าอากาศนั้นอยู่รอบๆตัวเรา และยังมีแรงดันที่มหาศาลอีกด้วย กับการทดลอง อากาศนั้นต้องการที่อยู่ การทดลองของเรานะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก เป็นของที่คุณผู้ชมสามารถหาได้ง่ายใกล้ตัว ถ้าพร้อมแล้วเรามาหาอุปกรณ์ทดลอง และลองทดลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็ต้องมีกระดาษทิชชู่ค่ะ หาไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ อันที่สองคือแก้วใสๆแบบนี้ค่ะ ไม่เปียกนะคะ และอย่างที่สามต้องเป็นน้ำในกะละมังค่ะ นี่ค่ะ เราจะเติมน้ำจนเกือบเต็มกะละมังนะคะ ทีนี้ขั้นตอนแรกเราจะเอากระดาษเช็ดชู่ ใส่ลงในก้นแก้วค่ะ ต้องใส่ให้แน่นนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดเราทำการทดลองแล้วอาจเกิดการผิดพลาด ถ้าบางท่านอาจจะนำเทปใส่ติดกับกระดาษเช็ดชู่ไว้ก็ได้ค่ะ เราจะยัดลงไปในก้นแก้วอย่างนี้นะคะ จะยัดลงไปให้แน่นๆนะคะ คว่ำแล้วไม่หลุดนะ แล้วทีนี้ เราจะมาลองกดอากาศลงไปในกะละมังที่มีน้ำอยู่เต็ม แบบนี้นะคะ ค่ะ เราจะกดเราจะกดแก้วลงไปตรงๆ เพื่อพิสูจน์ว่าอากาศอยู่รอบๆตัวเราจริงหรือไม่ และในแก้วมีอากาศอยู่จริงหรือเปล่า เรามาดูกันค่ะ เรากดแก้วลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้แก้วของเรา อยู่ในน้ำแล้ว เราจะมานับหนึ่งถึงสิบกันนะคะ เราจะมาดูว่ากระดาษทิชชู่ในแก้วเนี่ยจะเปียกยุ่ยไปหรือยัง กระดาษทิชชู่ไม่น่าจะทนต่อน้ำได้ใช่ไหมล่ะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะยกแก้วขึ้นมานะคะ ดูสิคะ ดูกระดาษในแก้ว เห็นอะไรไหม เปียกหรือเปล่า เนี่ยมาดูกันดีกว่า ว่ากระดาษเปียกไหมเนาะ ถ้าความจริง ถ้ากระดาษเปียกน้ำต้องยุ่ยไปแล้วใช่ไหมคะ ดูกระดาษทิชชู่ของเราค่ะ ยังอยู่ได้ปกติไม่เปียกเลยค่ะ ว้าว แปลกใจนะใช่ไหมล่ะคะ ว่าทำไมกระดาษทิชชู่ที่เราเอาแก้วกดลงไปในน้ำมันถึงไม่เปียก ที่เป็นแบบนี้นั่นก็เพราะว่าในแก้วมีอากาศอยู่เต็มค่ะ แรงดันอากาศจะไม่ยอมให้น้ำเข้ามาแทนที่ เราจะมาพิสูจน์กันอีกครั้งนะคะ เราจะใส่กระดาษทิชชู่ลงไปใหม่ แล้วทีนี้เราจะกดแก้วลงไปโดยการเอียงแก้ว การที่เรากดแก้วลงไปและเอียงแก้วจะเห็นได้ว่าจะมีฟองอากาศผุดขึ้นมานะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำเข้าไปแทนที่อากาศได้ค่ะ ถ้าเรากดแก้วลงไปตรงๆ น้ำจะไม่สามารถแทนที่อากาศได้ แต่ถ้าเราเอียงแก้ว อากาศจะยอมให้น้ำเข้ามาแทนที่ได้ ซึ่งก็จะทำให้กระดาษทิชชู่เปียกนั่นเองค่ะ การทดลองนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเห็นได้ว่าอากาศมีแรงดันที่มหาศาลและอยู่ในทุกพื้นที่ คุณผู้ชมอยากพบกับความตื่นตาตื่นใจแบบนี้ไหมนะคะ ถ้าอยากพบลองมาลองหยิบของใกล้ตัวคุณมาทดลองสิคะ แล้วคุณจะได้พบกับความแปลกใจที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ